ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับช่องโยคีศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Call of Duty Mobile นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ ผมเนี่ยจะมาเล่น Call of Duty Mobile นะ ก็ ดูเลย เดี๋ยวผมเต้นให้ดูก่อน ตืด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  โอเคนะครับผม เป็นท่าเต้นที่ผมมีเดี๋ยวผมฉีดสเปรย์ ฉีดใส่หน้าจอเฮือนี่ ฉีดสักสองสามทีนะ เดี๋ยวพื้นเปื้อน โอเคนะครับ วันนี้ก็จะ มาเล่นโหมดใหม่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา นี่นะเราจะ มาเล่น นะครับนะผมมีเพื่อนมาด้วย นะคือคนนี้เลเวลห้าสิบ ที่เหลือเป็นร้อยห้าสิบหมดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรอเขาชวนผมมาก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวผมตัดไปก่อน โอเคนะ นะ เอ้า โอ้คนละคนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดก่อน โอเคเขาชวนมาแล้วครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เขาก็ชวนผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ เค
เอ่อ แล้วขอแนะนำช่องให้เขาหน่อยนะครับ ว่าเขาคือช่องอะไรครับ บอกไปเลยเพื่อน
ก็นะครับเอ่อผมฝากติดตามช่องผมด้วยนะ ช่องผมเนี่ย คือช่องโยคีศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผม
เออตามนั้นเลยนะครับ ไหนใคร
นะก็แนะนำช่องให้เขารู้จักหน่อยสิ
โอเคผม ชื่อช่อง เอ็กซ์ ซี Gamer ยู วาย ไอ นะครับ เอ็กซ์ ทู นะครับ ว่าช่องเก่าบินไปแล้วครับผม
โอเคนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโหมดอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวให้เขาเป็นคนเลือก
<laughs> มันติดไปเยอะนะครับ
โอเคเริ่มเลย
เริ่มเลย
เดี๋ยวโหมดใหม่น่ะ ผมจะลงประมาณตอนหนึ่งทุ่มหรือว่าสามทุ่มนะครับผม
ดิทำตู้นอนไม่ใช่เหรอ
ยัง ยังไม่นอนเลย
โอเค
ว่าแต่ทำไมมันนานจัง
เออทำไมมันนานอย่างนี้ เออเราสักครู่นะผมจะคลิปไปตอนจะเออโอเคโอเคได้
โอเค เข้าเกมแล้วนะครับ โอ้โห ซานตาคลอสมาไงเนี่ย
ไหนไหนไหนขอดูหนะครับ
ซานตาคลอสมาไง
เอ้ยซันตาคลอสเลย
ได้เวลากระชากสร้อย
เออทีมนั้น นะครับนี่ก็คือคำที่พวกเราเรียกกันนะครับ
ใช่
กระชากซอยนี่คือ ที่สิ่งที่อาจจะ
ไป
สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลย
อือฮึ
หยอกเลย
จะใช้เป็นตัวนี้
เอาละ ที่ผมพูดคำว่ากระชากสร้อยนี่ก็คือมีดนั่นเองนะครับ
ปืนอาร์คครับ ใช่ แคลมบิดไปเลยเพื่อน
ไปเลยครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะตาม
สไลด์มา
ตามเพื่อนผมไปนะครับผมโอเคครับเชิญนะครับ
อยู่ไหนวะ อ่าได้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 
เอาละเราจะเริ่มกันเลยนะเพื่อนนะ
เจอ
ยังทำอะไรอยู่ครับชอบอะไร เพื่อนเพื่อนเพื่อนเกินเกินเพื่อนอยู่ไหนครับ
อยู่ไหน
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับ
หัวแตกครับทุกคน
เรียบร้อยครับผมหัวแตกไปดิครับเฮ้ย
โอเค
มีปืนให้เก็บด้วย
เอ้ยมันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
เอาไปเก็บดีไหมเนี่ยไม่ต้องเลย
ผมจะตู้มเกิดเป็นโกโก้คันนั่นน่ะถ้าเกิดว่าผมระเบิดขึ้นมาตู้มเกิดเป็นโกโก้คัน
เอ่อต้องเจอดูเอ้ยนั่นไงผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมจะตามมันไปนะ
ยังไง
ไม่นะไม่ผมไม่อยากตาย
เออ
ผมไม่เอือ
ตาย แน
ผม่เป็นลมแดดเฉยๆนะครับผมไม่ได้ตายนะครับผมเป็นลมแดดนะครับ
เมื่อกี้คนมันเป็นลมแดดนะ
ผมเป็นลมแดดแล้วก็ไปเกิดที่ตรงนี้นะครับ
ตายเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยผมโดนไฟลวก
โดนไฟลวก
ไฟไฟ ไฟประกอบฉากไฟประกอบฉากนะ ตอนนี้เรามีน้อยหนาอยู่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็หย่อนน้อยหนาไปครับผม
น้อยหนัง อันคาตานะมา
ตื้อดื้อดีกูจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ไปนะจะตาย
ทำอะไร
โอ้
เราจะตายเหรอเพื่อน
สวยแล้ว
ห้ามตายนะเพื่อนนะเพื่อน
ตุ้มเกือบเป็นโกโก้คัน
ไม่ยอมเพื่อนไม่เอื้อ ผมกลายเป็นโกโก้ครัชแล้วเดี๋ยวผมจะต้องใช้ปืนแล้วล่ะ
โอ้ไม่ได้
เอาเรียกว่าไปเลยเอ็ม
แตก
พี สี่ เก็บปืนนะของนะครับผม
นี่คือปืนในตำนาน
ยิงไม่โดนนั่นเองคือยิงปืนในตำนานนะครับผม
ปืนอัก
มันก็เกี่ยวกับผมที่ยิงไม่ได้เรื่องนั่นเอง
แตก
เอาเสียบผมนี่ครับล่วงนะครับ
ร้อยครับผม
โอ้ผมเดินเร็วขึ้นนะครับ ผมต้องฆ่าอย่างบ้าคลั่งเลยครับผม
โอ้โหนี่คือการฆ่าอย่างบ้าคลั่ง
นี่ขนาดนี่ขนาดเราอยู่ทีมนี่นะเนี่ยถ้าอยู่เราทีมนกมันจะเป็นยังไงวะเพื่อน
อ่าไม่รู้สิ
โอ้โหเพื่อนมีมีดยังนำโหดได้ขนาดนี้ ตันนำทีมรับได้แล้ว
ฮะ มา
นี่คือครั้งแรกที่การชนะของทีม มีดนะครับ
เออตู้กับโกคัน
เรียบร้อยผมได้มีดแล้ว
โย
ผมได้มีดแล้วนะครับไปก่อนไปก่อน
ผมตาย
เอาเพื่อนโอ้โหมา เปิดเออเฮ้ยโดนระเบิดกระชากสร้อยตายนะครับผม
อย่างนี้ผมต้องจัดการด้วยมีดแล้วแหละ โย
เดี๋ยวก่อน
อืมแตกไปหนึ่ง
เชิญเลย
เออ
เอาเลยครับผม
ไปสอง เอ้ยอีกสามเฮือ
เพื่อนผม
ตาย
ทำเพื่อนผมเหรอครับเอือ
อย่างนี้ต้องจัดการด้วยน้อยหนา สักประมาณ
สักดอกสองดอกดีไหมครับไอ้ รับหน่อยนะครับพี่ เพื่อนกันไหน
ตูมเกิดเป็นโกโก้คัน
เรียบร้อยมันโง่ซะจริงๆ
ใช่มันโง่มากเลย
เออ เออไปที่สี่เจ็ดเราแพ้ได้ไง เรายิงหน่อย
หัวแตกครับ
เราห้ามแพ้เลยนะครับว่า
อย่างนี้ต้องจัดการด้วยมีดซะแล้ว เด็กๆไปไอ้น้องเออ ตายคาที่คาทัว
เฮ้ย ทำไมโหดจังวะเพื่อน
อย่าบอกนะว่าโทรศัพท์
ไม่ใช่
รีโมท ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเพื่อนนะ ก็เลยอาจจะเงียบๆ เอ้ย ไม่เงียบดิ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอัดคลิปกันนะครับ
ดี
โอ้ มันห้าสิบ
มือที่โง่มากๆเลยครับ
เท่ากันละ มันยืน
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายมันไม่ตายมันไปได้ยังไงทำไมแกมันถึงไม่ตายเพื่อน
ไม่รู้ ตูมเกิดเป็นโกโก้คัน
เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เหมือนกับกีนิวเคลียร์มาลงหน้าบ้านผมเฮ้ย มึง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 ผมจะเรียกไปอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเพื่อน
ยัง
เรียบร้อยระยะประชิดู
ต มเกิดเป็นโกโก้คัน
และใครมันใช้อาวุธนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นนะครับพี่
มาดิลูกพี่
ไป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 
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ตัดคลิปไปตอนที่ผมประมาณเจ็ดสิบนะครับ เออ
เกิดเป็นโกโก้คัน อ้อ เจ็บ แตก โอ้โห อีกสิบ ฝั่งมันเหลืออีกสิบ ก็ฝั่งมันเหลืออีกสิบ
จะยอมได้ยังไงเล่า
ใช่ ตาย
เรียบร้อยจบแล้ว
อย่างนี้ต้องจัด อย่างนี้ต้องจัดการด้วยนิวเคลียร์
ครับตอนนี้ก็ ผมผมจะสิบแล้วนะครับ
ไม่รู้
ไม่โดนครับ
ไม่โดนเลย
มันปาโมโลทอฟนะครับ เฮ้ยมันพวกเราจะแพ้แล้วเหรอ เฮ้ยมันใช้ติดเบื่อ
โอเค พวกเราตายกันหมดแน่
พวกเราน่าจะไม่รอดแล้วนะครับ
ได้เวลาแล้วแหละ
แน่นอนครับผมตาย
เฮ้เรียบร้อยครับ
มาพร้อมกับดาบครับผม
อะไรวะ
เราจะมาชิดเลยนะครับโอ้โหดาบนะครับ
ดูการปิดฉาก
ดาบสุดยอดมากเลยนี่คือผมนะ ไอ้นั่นนะ
ชุดแดงเอื้อ
เออ
เอวขาด แพ้ครับผม
เดี๋ยวครับผมจะวันนี้ เดี๋ยว
ไอ้นี่ ไอ้
นี่
นี่ เดี๋ยวจำไว้ จำไว้ใส่ใจเธอ
โอ้โห
ไหนวะ มา ได้เลยแล้วทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวประมาณ หนึ่งหนึ่งถึงสองทุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปใหม่นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม เจอกัน หนึ่งถึงสองทุ่ม ไปแล้ว บ๊ายบาย